โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่ง Minecraft Mod R หนึ่งจุดเก้า เอส เอส สอง <laughs> บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่มาเริ่มใหม่ล่ะครับอ่า มันมีเหตุการณ์นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวค่อยมาเล่าแล้วกันเนาะเออ ก็จะอธิบาย mod ก่อนเลยนะ เอาง่ายคือ map ที่แล้วมันบั๊กนั่นแหละอ่าช่างมันแล้วกันนะเดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดไม่ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะลืมนับ มันเป็น mod ที่พี่เคยเล่นไปแล้วแหละเออก็เคยอธิบายไปแล้วแต่เผื่อลบคลิปนั้นทิ้งไปนะอ่า ก็อาจจะมาอธิบายใหม่นี่แหละทุกคน อันแรกเนี่ยจะเป็นมนุษย์เนาะก็ธรรมดาเลยมนุษย์ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆขนนกหรือแบบ อ่าไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะ แต่มันตกจากที่สูงไม่เจ็บ แล้วก็ไม่สามารถกินเนื้อได้น่าจะเป็นไก่หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่าอันต่อไป อันต่อไปเนี่ยคือแมลงนั่นเองนะใช่มันแปลว่าแมลงเท่าที่พี่อ่านมานะ มันแปลว่าแมลงนะก็คือ อ่าความสามารถก็น่าจะคล้ายๆแมลง เราไปอ่านกันดูได้นะก็ลืมไปแล้ว แล้วเนี่ยปีกอีไลท่า ใช่ก็มันเป็นตัวอะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะเป็นนกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ความสามารถพิเศษก็คือเราจะบินได้นะคล้ายๆปีกเอเดท่าเลย ใช่คล้ายๆปีกเอเดท่ามาก ข้อเสียน่าจะมีอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่หรือไม่มีเลยด้วยซ้ำไปข้อเสีย แค่แค่มีปีกอ่ะเออใช่ อันต่อไปเนี่ยจะเป็น shulker box นะหรืออ่าแปลเป็นไทยก็ loom อะ loom อะใช่ไหมไม่ใช่ใช่หรือเปล่าวะเออ shulker box มันมีความสามารถในการเก็บของได้ทั้งหมดเก้าช่องนั่นเองนะทุกคนก็ ใครเป็นคนที่สายฟาร์มเนี่ยน่าจะชอบนะใช่อันต่อไปกันเลย อันต่อไปเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแมวหรือขนแกะนี่แหละ มีความสามารถพิเศษน่าจะเป็นการย่องเบานั่นเองนะทุกคนอ่าย่องเบา แล้วก็จะอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนี้ไม่ได้หาข้อมูลมาเลยเนี่ย ใช่อันต่อไปเลยอันต่อไปคือ Ender Pearl นะ อ่ามันชื่อว่า Ender Liat อะไรสักอย่างนี่แหละ Ender Liat หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะก็ลองไปอ่านกันดูได้ อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆ Enderman เลยนะ ความสามารถพิเศษก็คือเราสามารถวาร์ปได้ข้อเสียคือเราไม่สามารถลงน้ำได้นั่นเองนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะอันต่อไป อันต่อไปเนี่ยจะเป็นปลานะใช่ก็คือ fish นั่นแหละ ใช่เป็นปลา ข้อเสียเนี่ยเราไม่สามารถหายใจบนบกได้แต่เราสามารถหายใจใต้น้ำได้นะก็ ความสามารถก็คล้ายๆปลาเลยนะ อันนี้จะเป็นไฟนะคือพลังพิเศษนั่นเองนะ ก็ไม่รู้ว่าฉัน <laughs> มันแปลว่าอะไรไงไม่ได้อ่าน ก็แบบไม่ได้หาข้อมูลทักเท่าไหร่แล้วก็พอรู้อยู่บ้างนะ มันความสามารถพิเศษก็คือจะสามารถ ปล่อยระเบิดไฟได้นั่นเองนะแต่พื้นที่นั้นนะจะไม่ทำกะจะไม่ได้รับความเสียหายแต่ monster รอบๆจะได้รับความเสียหายนั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อดีนะอืม ส่วนข้อเสียก็คือไม่สามารถลงน้ำได้นั่นเองนะทุกคน อันต่อไปเนี่ยก็คือผีนั่นเองนะภูตผีปีศาจเนี่ย ข้อเสียก็คือเราโดนแดดไม่ได้นะก็คือโดนเผานะข้อดีคือเราสามารถแปลงร่างเป็นผีแล้วก็ ทะลุบล็อกได้นั่นเองนะแล้วก็แปลงร่างกลับได้ด้วยแล้วก็ข้อดีก็คือมีแค่นี้แหละ ใช่แปลงปลาแปลงกลับได้นะข้อเสียคือถูกไฟเผาตอน เช้าใช่แต่อ่า monster เราก็จะ monster ก็จะตีเราเหมือนเดิมนั่นเองนะทุกคนใช่ อันต่อไปน่ะจะเป็นจิ้งจอกนั่นเองนะบลูเบอรี่จิ้งจอกความสามารถพิเศษกันวิ่งเร็ว ตัวที่สูงไม่ตายนะ แล้วก็หิวช้าด้วยนะแล้วก็เลือดข้อข้อเสียน่ะเลือดจะน้อย แล้วก็ตัวจะเตี้ยลงนะอะไรประมาณนั้น ต่อไปก็สลามอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอ่ามันความสามารถพิเศษอะไรเหมือนกันก็ เราไปอ่านกันดูได้แต่รู้สึกว่าจะโหดเหมือนกันนะเนี่ยอืม ต่อไปความสามารถทรั่งตีเหล็กเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะทุกคนทรั่ง อันนี้จะเป็นบรีหรือผึ้งนั่นเองนะทุกคนผึ้งเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษคือ ถ้าเราใช้มือเปล่าในการตีน่ะ monster ทุกตัวจะติดพิษนะแต่อ่า หลอด ผึ้งเราหลอดอะไรวะหลอดพิษเราจะลดลงนั่นเองนะทุกคนก็ มันจะมีหลอดอยู่นั่นเองนะก็ลองใช้กันดูได้นั่นเองนะ ตีเราจะติดสถานะเออศัตรูจะติดสถานะพิษนั่นเองนะก็มาดูกันกันกี่วิ ก็นานอยู่แหละ อันนี้จะเป็นโหดสุดเลยนะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะแต่ ตอนที่พี่ดูมาเนี่ยคือมันแบบคล้ายๆพระเจ้าเลยนะเออใช่มันโหดมากนะทุกคนก็ ใครอยากใช้เล่นก็เล่นได้นั่นเองนะก็ที่ไม่ใช้แล้วกันเพราะมันโกงเกินไปนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสุ่มนั่นเองนะทุกคนก็ประมาณนี้เลย ก็พี่จะเอา อ่า เอาอะไรดีวะ เอานี่แล้วกันนะทุกคนอ่าเหมือนเดิม จิ้งจอก พี่ชอบนะตัวมันเล็กดี อันนี้ก็เป็นความสามารถหรือความถนัดนั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ก็แปลได้นะแต่แปลไม่ออกอันนี้เป็นนักธนูนั่นเองนะความสามารถยิงธนู นั่นแหละก็ใช้ธนูแรงขึ้นแล้วมั้ง อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆอะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจคืออันนี้มันไม่มีข้อมูลบอกเลยนะทุกคนใช่ ไปดูแล้วมันไม่มีข้อมูลบอกเลย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้น่าเป็นนักปรุงยาแหละ อันนี้เป็นพ่อครัว อันนี้เป็นนักเดินทาง อันนี้เป็นชาวสวน อันนี้เป็นนักตัดไม้ อันนี้จะเป็นแบบ พ่อค้า อันนี้เป็นนักขุดเหมืองอันนี้เป็นนักทำชุดเกราะ อันนี้เป็นนักดาบนะใช่ผมพี่เอานักดาบเหมือนเดิมทุกอย่างครับ โอเคเราเกิดมาแล้วความสามารถของจิ้งจอกเนี่ยจะเป็นการพุ่งนั่นเองนะทุกคน เป็นการพุ่งแบบนี้เลย อ่ามันไม่ตายหรอกนะเชื่อพี่สิ <laughs> นี่นะเอออันที่ขาวเนี่ยจะน้อยสุดเนาะก็เรียงตามระดับไปเลยนะขาวมันจะพุ่งน้อย ต้นสีเหลืองเนี่ยจะพุ่งปานกลางต้นสีแดงเนี่ยจะพุ่งเร็วจะพุ่งแบบอ่าไกลสุดนั่นเองนะพี่จะใช้สีแดงแล้วกันนะ นี่เลยเห็นไหมทุกคน นี่มันจะมีหลอดไอ้นี่อยู่ บางตัวก็จะมีหลอดนะย้ำนะว่าบางตัวหรือบางความสามารถเนี่ย อาจจะมีหลอดนี้ขึ้นมานั่นเองนะทุกคนก็ ดูให้ดีๆแหละ เริ่มแรกก็ตัดไม้นี่ เสียของเป็นจิ้งจอกเนี่ยก็คือเลือดเราจะน้อยเห็นไหมอ่าตามที่พี่บอกเลยว่าเลือดเราจะน้อย แต่เราจะสามารถวิ่งเร็วได้แล้วก็ตกจากที่สูงเนี่ยจะไม่เป็นอะไรเลยนั่นเองนะทุกคน แล้วก็หิวช้าด้วยนะนี่คือข้อดี เรากินนิดๆหน่อยๆมันก็อยู่นานแล้วอ่า ข้อเสียของวันนี้ก็คือเราจะลดช่องไปช่องหนึ่งนะ ก็ถือว่าไม่เป็นอะไรนะมอดก็ลงมาก็ เหมือนเดิมเลยนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เพิ่มมาอยู่ไม่กี่มอดหรอก มอดเดียวเองมอดมอดเดียว มอดเดียวจริงๆพี่พี่ลงมอดไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่เพราะไม่มีจะมอดจะเล่นจริงๆ หนึ่งจุดสิบเก้า คือมันเพิ่งออกไงแล้วมันก็มีมอดค่อนข้างจะน้อยเนาะ ก็ประมาณนั่นแหละนะทุกคน โอเคก็ขุดหินเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ยก็จะค้าอุปกรณ์หินกันนั่นเองนะ เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนวนลูปอะเออใช่รู้สึกเหมือนวนลูป ก็จะมาเล่าแมปแมปที่มันเสียไปนั่นเองนะนี่เห็นไหมทุกคนมันจะมีดาวขึ้น ก็คือเราสามารถใช้อาวุธแบบมันแข็งแกร่งนะ แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง <laughs> มันจะตีแรงขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยเห็นไหมมันมีดาวด้วยเออ ทำ pickaxe แค่นี้แหละนะ อ่าก็ลงแอนิเมชันมาด้วยนะ พี่ชอบนะพี่ชอบอะไรแบบแอนิเมชัน อธิบายก็รอดจะมืดแล้ว เออแค่อธิบายก็ล่อไปจะมืดแล้ว นี่คือข้อดีของเป็นจิ้งจอกนะจะวิ่งเร็วแบบเร็วมากๆเลยแหละ มันเร็วประมาณสองใช่ เนี่ยประมาณสอง add-on เนี่ยพี่ได้ทิ้งไว้แล้วนะอยู่ที่อ่า อี พี ที่หนึ่งนะ โอ้ ใช่แล้วเราก็จะตัวเล็กลงด้วยนี่ครึ่งบล็อกนะประมาณ อ่า เฮ้ยสีดีก็เสริมกันนะเนี่ย เดี๋ยวแจกนี่สีแรกกันนะ ใครอยากได้สีก็เนี่ยเอ้ยทำไมมันเกิดไวจังวะ สวัสดีซอมบี้ดูดูซอมบี้ทุกคนดิ ดูท่ายืนซอมบี้ดิท่าเดินด้วย สวัสดีซอมบี้ เพิ่งรู้ไม่ตี โอ้โคตรดีเลยอ่ะ พี่เพิ่งรู้นะทุกคนพี่เพิ่งรู้จริงๆว่า monster มันไม่ตีอ่ะ หรือว่ามันไม่เห็นกันแน่วะตัวตัวพี่เล็กไง จริงตัวกูก็เล็กพอแล้ว อ่าฆ่างูแล้วกันนะ ขอโทษนะน้องงูอ่ะ พี่ว่าพี่จะสร้างบ้านแถวๆนี้ด้วยเพราะเท่านี้มัน เปลี่ยนใจดีกว่าไม่สร้างแล้ว <laughs> ง่ายภูเขา ยังจ่วยเลย ตรงนั้นก็มีลาวาช่างมันแล้วกันนะ ปล่อยมันไป เฮ้ยข้อความนี่อ๋อ พี่ขอแบบ <laughs> มันจะมันมืดแล้วทุกคนผมไม่ได้ทำอาหารเลย ก็พี่ขอแบบไปหาพื้นที่แคมป์สักแป๊บหนึ่งกันทุกคน พี่ว่าพี่จะสร้างบ้านแถวๆนี้นะเพราะนี่ไงมีป่าสนด้วยเออ พี่ชอบป่าสนนะเพราะว่าไม้มันสวยดี เอาละสร้างบ้านตรงไหนดี <laughs> คือมันมืดแล้วคือแบบพี่ก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้กลัวอะไรมากแต่พี่กลัว creeper นะ creeper สามารถอ่ามันมันระเบิดเราได้นะเหมือนเหมือนรู้ว่า แกเป็นมนุษย์นะมันไม่ใช่คน เราไม่ต้องกลัวเจ็บหรอกทุกคน นี่ไงแถวๆนี้ก็ได้นี่ ห้องนี้มันค่อนข้างจะโล่ง มันเป็นชั้นอ่ะมันก็ไม่ค่อยสวยป่ะ แต่มันก็มีแค่ที่เดียวไหม นี่ ไม่รู้ skeleton จะยิงหรือเปล่า อยากลองต้องรู้ อยากลองจังเลยอ่ะ อันนี้ปลาสนด้วยฮะ ไม่ยิงเอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> What the fuck เว้ยมันมันต่อย มันต่อยทุกคน เมื่อกี้ skeleton มันต่อย อะไรวะเนี่ย โน้นดีไปทุกคนฝั่งนู้นก็ใช้ได้นะ อืมฝั่งไหนดี มันคิดหนักกับการสักเอ้ยตรงนี้ เฮ้ยได้นะเนี่ยตรงนี้ พื้นที่ค่อนข้างโล่ง คือพี่ไม่เข้าใจนะว่าทำไมพี่ชอบสร้างบ้านแบบ เนี่ยระหว่างแบบใบสองไบโออย่างเงี้ย <laughs> พี่รู้สึกว่ามันเท่ดีนะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างโล่งด้วยไม่ต้องไปตัดไม้เหมือนใน part ที่แล้ว แต่ก็เสียวหลังเหมือนกันนะ ทุกคนสังเกตหลอดอาหารนะพี่วิ่งมาตั้งนานแล้วมันยังไม่ลดเลย มันค่อนข้างจะลดช้ามากๆมากถึงมากที่สุดอะนะ ถ่ายก็ไม่มี งั้นก็เผาถ่านก่อนแล้วกันนะ อยากได้มาเป็นเชื้อฟืนเฉยๆทุกคน ระหว่างนี้ก็ตัดไม้ไป แต่พี่มาอธิบายก่อนเลยว่าทำไมถึงเล่นใหม่นะ ก็ตามที่เบลบอกไปว่า map มัน bug นะ มัน bug แบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดู ใช่ มัน bug แบบนี้เลยนะทุกคน พี่ก็ไม่รู้ว่ามัน bug แบบที่มัน bug มัน bug แบบ <laughs> มัน bug งงมากอะ คือที่มัน bug เนี่ยเพราะว่าพี่ไป อ่า พี่จะไปเปิดอันเนี้ยแหละ อ่า เปิด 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 เปิดอะไรวะ เปิดพิกัด อ่า ใช่ พี่จะไปเปิดพิกัดแหละ แต่มือพี่มันไปโดนไอ้ตรงปุ่มเปิดสูตรหรือเปิด game mode นั่นแหละ เอาจริงพี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันโดนนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจโดน แต่มันโดนไปเองอะนะ เออใช่มือพี่มันไปโดนนะ ก็เลยแบบ ตอนแรกคือแบบตอนที่ไปโดนครั้งแรกพี่ก็ไม่ได้คิดอะไร เออ ไม่คิดว่ามันจะบั๊กไง แต่พอแบบออกมาจากหน้าเมนูเท่านั้นแหละ โอ้โห แม่งแบบ มันขึ้นแบบนี้รัวๆเลยทุกคน มันขึ้นแบบปุ๊บเลยอะ คือตอนนั้นพี่ไม่รู้วิธีแก้เลย ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไง ก็เลยแบบ ต้องแบบเล่นใหม่นะ คือพี่ทำทุกทางแล้ว ทั้งเอามอดออกแล้วก็ใส่ใหม่ มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ใช่ เหมือนเดิม พี่ก็เลยแบบ ฮ่าย เอาใหม่ก็ได้ ก็เดี๋ยวพี่จะชดเชย อ่า คลิปที่มันมีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักไปแล้วกันนะ คือมัน มันคือเสียงนิ้วพี่นั่นแหละนะ พี่กดเร็วไปหน่อย พี่กดแรงไปหน่อย ตอนนั้นมันก็แบบค่อนข้างจะร้อนอะ เหงื่ออาจจะแบบ อ่า ไปติดหน้าจอก็เลยดังกุกกักกุกกัก ดังได้ไงก็ไม่แน่ใจ ก็ระหว่างนี้ก็ตัดมาไปแล้วกันนะ ก็ตามที่พี่เล่าไปเลยนั่นเองนะ แมปเป็นบั๊ก คลิปที่แล้วอ่ะ เออ อี พี ที่สองพี่พูดไม่รู้เรื่องเลยอะ ไปฟังตอนตัดแบบพูดไม่รู้เรื่องจริงอะนะ ก็ขออภัยจริงๆนะครับ ทำไม skeleton มันเล็กกว่าทุกคน พี่ยังแบบได้แต่คิดแล้วก็สงสัย จับหมาสักสองสามตัว เฮ้ยหมามันนั่งอย่างงี้ด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักว่ะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ ดูดิทุกคน หมามันเหมือนเก่าอะไรทุกอย่างอะ น่ารัก น้องน่ารัก กุ๊กกิ้ง กินแอปเปิลไหม แอปเปิลไหม แอปเปิลไหม เป็นจิ้งจอกเลี้ยงหมา โคตรสุด เอาโทษทีนะครับผม ไปเกี่ยวกับเลี้ยงหมานะ เงี้ยว พี่ก็จะสร้างบ้านเหมือนเดิมเลยนะ ก็คล้ายๆแบบเดิมนะ บริ Enderman Enderman น่าจะมองหน้าแล้วก็ฆ่าเราเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก เรามีหมาสองตัวแล้ว ไข่ดาวกับไข่เจียว เอางี้แล้วกันนะทุกคน ไข่ดาวกับไข่เจียว น้องน่ารักมากเลยอะดูดิ กุ้งกิ้ง เรามีมาสองตัวแบบกระดูกอันเดียวเออโคตรดีเลย ลงไปก่อนนะพอดีแบบจะตัดไม้ จะช่างบ้านนะพี่จะสร้างบ้านเลยแล้วกันนะเพราะแบบ ขี้เกียจรอนะ ก็พี่ขอเวลาสร้างบ้านสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคนเจอกัน ทุกคนคือพี่มันพี่ตายพี่ตายเนี่ย อ่าโดย creeper เนี่ย อืมพี่มาจากทางนี้นะจำได้นี่ไงเลเวลยังอยู่เลย เลเวลแกะใช่ไหมเมื่อกี้นี่คือ นั่นไหนก็เจอแกะขอสักตัวแล้วกันนะ ขอโทษนะเจ้าแกะน้อย โอเค อุ้ย พี่บอกแล้วว่ามัน มันมีข้อเสีย ทางนี้แล้วก็ไปทางไหนต่อวะ เฮ้ย เฮ้ยหมู่บ้าน โอ้ my god <laughs> ชิปและเราไปทางไหนดีนะเนี่ย ไม่อยากฟาร์มใหม่ทุกคนมันขี้เกียจ มีหมู่บ้านตรงนู้นด้วย ทางนี้ไหม เริ่ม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 แหละเริ่มหลงลืมลืม ทางนี้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจอะ น่าจะเดินไปทางนี้แหละ ถ้าผิดก็ชิบหายอะ <laughs> นี่ไงหลักฐานทุกคนนี่หลักฐานเป็นยังไงตุ้ม ทีเดียวแตก อืม โอ้โห แล้วก็ต้องมาช่อมอีก แล้วดินก็ไม่พอเนี่ย ไอ้ creeper กำลังตัดต้นไม้แล้วก็ตุ้มเรียบร้อย <laughs> ก็ขอแบบสร้างบ้านยาวๆเลยนะคนเจอกันตอนสร้างบ้านเสร็จ โอเคทุกคนตอนนี้บ้านก็เสร็จแล้วนะ รอสักงอมเลยอะ สร้างโคตรนานอะ จากประมาณสามจากประมาณสองทุ่มตอนนี้สามทุ่มครึ่งแหละ โอ้โห ก่อนนี้เนาะบ้านในบ้านเนาะถ้าแบบ มีงบหน่อยก็จะทำเป็นตะเกียงนะอ่าใช่ พี่ชอบตะเกียงนะนี่เลย ว้า ก็ค่อนข้างดูดีเหมือนกันนะ แล้วก็ได้ปลูกอ้อยไปด้วย อืมดูโคตรโล่งอะ โล่งมากอะดูดิหายไปอย่างเยอะอะ อืมเนาะแล้วพี่ก็ได้ เพิ่มจำนวนหมา สุนัข ใช่ หน่อ จะมืดอีกแล้ว ขวานพังไปหลายเล่มเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปเพิ่งคราฟมา ก็ ไอ คิว ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะสำหรับคลิปหน้าเราเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ